Hi guys สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอจะมาแนะนำเรื่องของการ asking and giving direction ค่ะ ก็คือจะเป็นการถามทางแล้วก็บอกทางเป็นภาษาอังกฤษนะคะสามารถใช้เวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่ามีชาวต่างชาติมาถามทางของเรา เราก็จะได้ทั้งตอบแล้วก็ถามเป็นนะคะ เพราะการถามทางแล้วก็การบอกทางเนี่ยมันจำเป็นมากเลยอะเวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ หรือชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราเขาก็สามารถถามเราได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี สามารถตอบได้ไม่ต้องวิ่งหนีฝรั่งอีกต่อไปเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการถามทางก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะถามเนี่ยให้เราพูดแบบสุภาพนิดนึงก็อาจจะพูดว่า excuse me หรือว่า pardon me ก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการเรียก attention จากเขาให้เขาหันมาสนใจแล้วนะคะ และทีนี้เมื่อเขาหันมาแล้วให้เราถามค่ะ อย่างอย่างแรกเลยสมมติว่าเราจะไปสักที่หนึ่งเนาะให้เราเริ่มถามไปเลยว่า how do I get to a market แปลว่าฉันจะไปที่ตลาดเนี้ยยังไงได้บ้าง หรือเราสามารถถามได้ว่า how can I get to a market ก็มีความหมายเหมือนกันค่ะ มันคือพูดได้หลายอย่างเลย หรือเราจะพูดว่า Could you please tell me where the market is ก็คือคุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมคะว่าตลาดอยู่ที่ไหน หรือเราจะพูดว่า What is the best way to the market หรือเราจะพูดสั้นๆก็ได้ค่ะ I am looking for my hotel ฉันกำลังมองหาโรงแรมของฉันอยู่ แค่นี้เขาก็จะช่วยหาทางให้เราแล้วค่ะ หรือจะพูดว่า Can you help me to find a market หรือพูดว่า Where is a market ก็คือตลาดอยู่ที่ไหนถามมาเลยตรงๆค่ะ หรือ Do you know where market is อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประโยคคำถามที่เราสามารถใช้ในการถามทางได้นะคะ ใครสะดวกแบบไหนจำอันไหนได้ก็เลือกไปใช้กันได้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่คำตอบบ้างดีกว่าค่ะ สมมติว่าถ้ามีชาวต่างชาติมาถามเราจะตอบยังไงได้บ้างนะคะ ในกรณีแรกเลยในกรณีที่เราแบบไม่รู้ถ้าเขามาถามทาง ถามคำถามเบื้องต้นที่โอได้กล่าวไปแล้วเนาะเขามาถามทางแล้วเราไม่รู้ถ้าเขาถามทางเราว่า um, how can I get to a market แล้วเราไม่รู้เราจะตอบยังไงดี เราก็ตอบไปเลยค่ะ I'm sorry I'm not sure ก็คือขอโทษนะฉันไม่แน่ใจเลย เราก็อาจจะอธิบายออกไปอีกว่า I'm sorry I'm not sure I don't live around here คือบอกเขาว่าขอโทษนะ ฉันไม่แน่ใจเลยเพราะว่าฉันไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะหรือในกรณีที่เรารู้ทางเขาโอ๊ยฉันรู้ฉันรู้ฉันอยากตอบทีนี้จะเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกทักษะการ speaking ของเรานะคะ อย่างก็ถามว่า How can I get to a market เราก็ถ้าเรารู้เราก็ตอบเลยค่ะ สมมุติว่าถ้าตรงไปให้พูดว่า go straight go straight ก็คือตรงไปนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็คือ turn left turn right go left go right บอกเขาว่า make a U-turn ก็คือ U-turn พูดว่า U-turn สั้นๆเลยก็ได้ค่ะ หรือใช้คำว่า make a U-turn ก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับให้กลับรถเนาะ ในกรณีที่เรารู้คำตอบ เฮ้ย ฉันตอบได้ ฉันรู้ ฉันเป็นคนแถวนี้ แล้วเราอยากจะฝึก speaking skill ของเราด้วย ก็ให้ตอบไปค่ะ แต่ในการตอบเรื่องการถามทางเนี่ย โอจะไม่เน้นแบบที่พูดเป็นประโยคยาวๆ blah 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 are you อะไรเยอะแยะ เพราะว่าการที่เราบอกทางถ้าเราพูดเยอะ เดี๋ยวคนฟังเขาจะงงทาง ให้เราตอบสั้นๆไปเลยค่ะ ถ้าเราจะบอกว่ามันมีถนนเยอะจะอธิบายว่ายังไงดี มันมีซอยหลายซอยมากเลย อาจจะบอกเขาได้ว่ามันอยู่แบบทางด้านซ้ายมือเนาะ ซอยแรกเลยถนนแรกเลย แล้วก็บอกเขาไปว่า take a left into the first street ก็คือให้เลี้ยวซ้ายไปที่ถนนแรกเลย หรือในกรณีที่มันต้องตรงไปเนาะ แล้วก็ให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้สมมติต้องตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะแล้วก็ไปแยกที่ สอง แยกไฟแดงแยกที่ สอง เราจะพูดยังไงเนาะเราก็ตอบเขาไปว่า go straight then turn left at the second intersection ก็คือตรงไปแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายที่แยกไฟแดงที่ สอง นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ asking and giving direction นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการถามทางและก็บอกทาง อยากให้ทุกคนเอาไปลองฝึกใช้กันดูนะคะ เพื่อจะได้ up skill การ speaking ของเราเพิ่มขึ้นมากค่ะ I will go now. See you later. Bye. เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ